ดูดวงชาวราศีมีน ชาวราศีมีนดวงชะตาอะไรของคุณเนี่ย เจ็บมาหลายชาตินะครับผมเจ็บปวดรวดร้าวมาหลายชาติ ด้วยเรื่องราวต่างๆ เทวดายังงงปัญหาต่างๆของท่านตกตำแหน่งอัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูไว้เหี้ยนเตียน ครับดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคดวงแบบนี้เป็นไปได้ด้วยดีนะครับผมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตามันเจ็บปวดมาหลายชาติเจอเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์เรื่องราวต่างๆ เข้ามากดทับในดวงชะตาของท่าน ครับดวงชะตาของคุณเจอแต่คนใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายเข้ามาชิงไหวชิงพริบเข้ามาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลนะผมปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า มันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานภายในใจลึกๆ ปัญหาต่างๆที่เข้ามาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่แต่ว่าคุณเป็นคนขี้หลงขี้ลืม อย่าไปสนใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในโชคชะตา ปัญหาต่างๆที่มันเข้ามาในชะตาชีวิตของท่านตกตำแหน่ง The Fool ทำเป็นลื่นเริงสังสรรค์ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ใครจะเป็นยังไงก็ช่างครับถึงแม้จะมีคนประจบประแจงเลียแข้งเลียขาหรือคนกลั่นแกล้งในโชคชะตา ก็ปล่อยวางเฉย ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงแบบนี้ค่อยๆประดิษฐ์ประดอยค่อยๆริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี แล้วท่านจะสุขสมสมหวัง นะผมจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย นะครับท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มนะผมและจะรีบร้อนทำไมล่ะ ครับปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาตกตำแหน่งเอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ามันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็ม นะผมยังไม่มีสิทธิ์เลือก นะแปดไม้เท้าเกิดขึ้นในโชคชะตานะผมหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขการปรับปรุงในโชคชะตาถือดาบตั้งขึ้นนะครับบ่งบอกถึงทำตามแบบกฎบ้านกฎเมือง นะครับด้วยเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาทำให้ท่านจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาทำให้ท่านรู้สึกว่าถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาเงินทองหล่นลงมาจากฟ้า ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทวดาโอนเงินมาให้นะผมจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลและมีเกณฑ์ชะตา ต้องตัดสินใจดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตา คิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบไปปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการที่ท่านนะผมมองการมองการไกลถึงอนาคตท่านจะประสบความสำเร็จราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดีเพราะโอกาสหนทางสว่างมาสู่ตัวท่านแล้ว นะครับท่านจะได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบการตัดสินใจอย่างน่ากลัวบังเกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะฉะนั้นหนึ่งดาบบังเกิดขึ้นในโชคชะตาคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ นะผมว่าจะทำอะไรตัดสินใจเพราะเป็นการตัดสินใจอย่างน่ากลัวเร็วๆนี้จะเกิดขึ้น การที่ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงรายได้ของท่านจะสูงพิเศษเป็นเศรษฐีเงินล้าน นะครับผมออกรถใหม่ป้ายแดงร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ถึงแม้มีดดาบจะปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน รับเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานผมไปทำอะไรให้คุณหรือยังไง ครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในโชคชะตาเป็นการตัดสินใจอย่างน่ากลัว นะครับผมตัดสินใจอย่างน่ากลัวและเข้มขัง เอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตตกตำแหน่งพระราชาแห่งดาบก็เข้ามาสิครับผมกลัวคุณหรือยังไงครับ ด้วยบุญกุศลวาสนาทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีเงินทองจะไหลมาเทมาตกตำแหน่งชะตาชีวิตของคุณ นะครับผมมีรถมีบ้านมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมดวงเหนือกว่าคนอื่นเขา ดวงนี้ใช่ธรรมดาสักที่ไหนล่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆปกปักคุ้มครองรักษาคนในครอบครัวของเรารักคนของเราอย่าเพิ่งไปรักคนอื่น นะครับกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอย่าไปรัก <laughs> อย่าเพิ่งรักรักของคนของเราก่อนเลี้ยงเขาให้ดีก่อนนะครับผมแล้วเรื่องอื่นค่อยว่ากัน นะผมในโชคชะตาของท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอกับเพื่อนเก่าเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาเหมือนโดนปิดกั้นเอาไว้ นะครับปิดกั้นไว้กว่าจะได้ดีโคตรยากเลย นะกว่าจะได้ดีโดนปิดกั้นปิดปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่เหมือนโดนบีบบังคับให้รวยเดี๋ยวนี้ไม่รวยจะลำบาก ให้รวยเดี๋ยวนี้เฮงเดี๋ยวนี้ปังเดี๋ยวนี้ประสบความสำเร็จเดี๋ยวนี้ไม่รวยจะลำบาก นะครับไม่รวยเขาก็ดูถูกนั่นดิครับผมนะครับจะต้องมานั่งชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายกับใครบางคนมันใช่เรื่องหรือเปล่า ครับถ้าถ้าไม่ใช่เรื่องท่านก็อย่าไปสนใจกับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวหลบหลีกซ่อนเร้น นะครับผมนกน้อยจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนามันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาท่านต้องเห็นสังเกตให้ดีสัญญาณบอกกล่าวเล่าสิบรูปรสกลิ่นเสียง สัญญาณมันต้องมีถ้าไม่มีสัญญาณก็ไม่ใช่มันจะรวยได้ไงมันไม่มีสัญญาณทุกอย่างมีสัญญาณหมดครับ ถ้ามีเรื่องร้ายมาต้องมีสัญญาณนะครับสัญญาณคนยังเตือนเลยสัญญาณโลกวิญญาณจะไม่เตือนเนาะ นะเพราะฉะนั้นการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลเดี๋ยวท่านก็ได้รับสัญญาณพลังบวกจากสวงสวรรค์โอนตังมาแล้วตาแดง ครับผมสัญญาณมีไหมมีนะตาแดงขึ้นมาโอ๊ยโอนตังมาแล้ว ครับผม The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นเงินทองเป็นของนอกกายก็จริงแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีข้อแลกเปลี่ยนกันก็ต้องมีเยอะๆไว้ก่อน นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาให้ไปศึกษาเล่าเรียนหาความรู้ไปจบปริญญาด็อกเตอร์ ครับจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์คุณจะได้ค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพ ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้เด็ดดอกไม้ลงมาชมเด็ดผลไม้เรามารับประทาน ดวงชะตาจะได้วางแบบแผนไม่เจ็บซ้ำสอง นะครับทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะได้เห็นได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้ส่งมอบถ้วยทองรางวัลทองรางวัลแห่งคุณงามความดีให้กับใครบางคน มันถึงเวลาที่ท่านจะได้รับผลตอบแทนตอบกลับมา เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่อำนวยชัยอำนวยโชคให้แก่ท่านมันเป็นสัญญาณสัญลักษณ์ที่บอกกล่าวเล่าสิว่าโชคชะตามีข้อแลกเปลี่ยน นะครับสัตว์เลี้ยงระวังจะมากินเจ้าของ นะครับ ในโชคชะตาพระราชาแห่งถ้วยส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ นะครับการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงให้ระวังนะครับผมระวังนะครับระวังคนแอบมองถึงแม้ท่านจะปิดสมิธแล้ว นะครับผมแอบไปทำอะไรบางอย่างเอาไว้แอบทำธุรกิจการงานการเงินเขาก็แอบตามไปดู มันเป็นอะไรหรอคนคนนี้ เพราะฉะนั้นปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง นะครับดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคนะครับ The Star แสงสว่างส่องมาต้องดูแสงสว่างของท่านในเวงนะแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับผมถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ นะครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้หมอซันจะได้ดูดวงให้กับท่านมากๆนะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูดวงชะตาของท่านแล้ว นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างรอคอยท่านอยู่แล้วเขาวางให้เรียบร้อยแล้ว รับเอาไว้นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับ สวัสดีครับ